สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปหรือให้รู้หรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยอย่างกบยางนั่นเองวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับกบยางหนึ่งรุ่นจากค่าย AG Fishing ตัวนี้มีชื่อว่าไอ้แมงแสบนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวน้าหนวดพามาชมแพ็กเกจของไอ้แมงแสบของน้าโอ่งกันก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นแพ็กเกจของแมงแสบโดยตรงเลยนะครับด้านบนก็จะเป็นโลโก้ของค่ายนะครับ AG แล้วก็มีชื่อรุ่นนะครับ background ด้านหลังก็ใช้รูปแมลงสาบนี่แหละนะครับเป็นตัวสื่อสารว่าตัวนี้ออกแบบมาลักษณะของแมลงสาบนั่นเองด้านหลังไม่มีอะไรนะครับนี่คือแพ็กเกจโดยรวมของไอ้แมงแสบครับสัมผัสแรกของไอ้แมงแสบนะครับตัวนี้ออกแบบพื้นฐานจากทรงหยดน้ำนะครับรูปแบบเนี่ยก็คือเจ้าแมลงสาบนั่นเองนะโอ่งตั้งชื่อว่าไอ้แมงแสบนะครับโดยสเปคของแมงแสบตัวนี้ขนาด สามจุดเจ็ด เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ หก กรัมนะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ ทรงเล็บเหี่ยวนะครับชุดเบ็ดตัวนี้เป็นชุดเบ็ดที่จดลิขสิทธิ์โดยค่ายบอยเทพเรียบร้อยแล้วนะครับรูปร่างหน้าตานะครับแน่นอนมีความเป็นเอกลักษณ์ด้วยวิธีการออกแบบด้วยระบบคอมพิวเตอร์ สาม ดี นะครับจากค่ายบอยเทพนั่นเองลักษณะการยุบตัวเนื้อยางนิ่มดีนะครับทดสอบทางกายภาพกาดกันสวะก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับด้านหน้ามีจุดกันปากฉีกชัดเจนเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับของกบยางหนังกลับในลักษณะแบบนี้นี่คือสัมผัสแรกของไอ้แมงแสบครับเริ่มด้วยการเช็คสเปคเกี่ยวกับการชั่งน้ำหนักกันหน่อยนะครับ สามจุดเจ็ด เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ หก กรัมน้ำหนักชั่งได้จริงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอยู่ที่ ห้าจุดแปดหก กรัมอยู่ในสเปคครับต่อไปมาทดสอบการลอยน้ำของเจ้าแมงแสบกันหน่อยนะครับน้ำหนักประมาณ หก กรัมนะมันจะลอยน้ำได้หรือเปล่าไปดูกันนะครับอ้าวมันเกือบจะลอยเลยนะครับวัยรุ่นแต่จมแบบช้าๆช้ามากต่อไปเรามาชั่งน้ำหนักแยกองค์ประกอบกันระหว่างตัว body กับชุดห้องเครื่องกันนะครับมาดูตัว body ก่อนนะครับน้ำหนักชั่งได้จริงอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง กรัมนะครับนี่คือ body เปล่านะครับต่อไปมาเป็นชุดห้องเครื่องชุดเบ็ดกันบ้างนะครับชุดนี้มาพร้อมใบหลิวเดี่ยวนะครับสำหรับเจ้าแมงแสบตัวนี้ชุดห้องเครื่องน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดสี่สอง กรัมครับวิเคราะห์ตัว body กันหน่อยนะครับไอ้แมงแสบตัวนี้มีการออกแบบด้วยระบบคอมพิวเตอร์ สาม ดี แน่นอนว่ามันมีความเสถียรมีความ balance นะครับและมีความลงตัวกับชุดเบ็ดในการประกอบอย่างแน่นอนนะครับด้วยรูปร่างหน้าตานะครับสร้างความเป็นเอกลักษณ์ด้วยรูปทรงของแมลงสาบนั่นเองมีหลากหลายสีสันให้เลือกนะครับเนื้อยางนิ่มดีนะครับแล้วก็มีการทดสอบทางกายภาพเกี่ยวกับเรื่องของการกันสวะก็ทำได้ดีเช่นกันมาดูขนาดกันนิดนึงนะครับขนาด สามจุดเจ็ด เซนติเมตรวัดได้จริงนะครับก็ สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนี่แหละนะครับก็ถือว่าอยู่ในสเปคเลยความกว้างของตัว body พื้นที่ประกอบชุดเบ็ดนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความสูงของตัว body ของไอ้แมงแสบนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนั่นเองนี่คือสรีระความกว้างความยาวและความสูงครับต่อกันที่ชุดห้องเครื่องนะครับสำรวจภายนอกโดยรอบเนี่ยถือว่าเป็นงานประกอบที่มีคุณภาพเลยนะครับชุดเบ็ดชุดนี้นะครับบอกก่อนนะเป็นชุดเบ็ดแบบล็อก body ที่มีการจดลิขสิทธิ์โดยค่ายบอยเทพเรียบร้อยนะครับด้านหน้าเลือกใช้เป็นลูกหมุนเบอร์สี่คล้องที่ก้านเบ็ดนะครับตัวเบ็ดเป็นเบ็ดทรงเล็บเหยี่ยวนะครับเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ แล้วก็ที่ก้านเบ็ดจะมีวัสดุเพิ่มน้ำหนักก็คือตะกั่วแล้วก็หุ้มด้วยท่อหดนะครับชุดท้ายเนี่ยจะมีชุดล็อก body นะครับแยกอิสระกับชุดท้ายอีกชุดหนึ่งสำหรับใบหลิวนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นชุดท้ายสำหรับใบหลิวก็จะมีตัวลูกหมุนเบอร์หกนะครับเป็นตัวองค์ประกอบอยู่ที่ชุดท้ายแล้วก็ต่อด้วย split ring นะครับแล้วก็ใบหลิวเลือกใช้เป็นใบหลิวทรงใบไม้ใบเดียวนะครับแล้วก็มีการดัดพิเศษเฉพาะกับทางค่ายนะครับโดยรวมชุดเบ็ดชุดนี้นะครับเป็นชุดเบ็ดที่มีการจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยและเบ็ดที่มีคุณภาพเลยครับสำหรับชุดนี้และนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดของไอ้แมงแสบจากค่าย AG Fishing โดยน้าโอ่งนั่นเองทบทวนสเปคอีกครั้งนะครับขนาด สามจุดเจ็ด เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่หกกรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ ทรงเล็บเดี่ยวนะครับชุดเบ็ดที่มีการล็อก body ด้วยและมีการจดลิขสิทธิ์โดยค่ายบอยเทพด้วยนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยละกันนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดในการบรรยายลงในคลิปน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานสายฟิชชิ่งทุกคนด้วยละกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้น้าหนวดกับไอ้แมงแสบโดย AG Fishing หรือว่าน้าโอ่งนั่นเองนะครับลาไปก่อนบ๊ายบายปุนปุน